สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาแกงสายบัวใส่ปลาทูนะคะแกงลาวๆนะคะ แกงลาวๆใส่น้ำปลาร้าค่ะ ก็มีสายบัววันนี้สายบัวนี่สองขีดนะคะ สายบัวแล้วก็ปลาทูเข่งหนึ่ง ซื้อมาเข่งสี่สิบบาทนะคะแล้วก็พริกแกงที่เราตำ ก็มีนี่นะคะที่เราตำแล้วส่วนประกอบที่เราตำ มีพริกขี้หนูมีกระชายสองแง่งนะคะแล้วกระเทียมเอ้ย ตะไคร้หนึ่งหัวแล้วก็อันนี้หอมแขกนะคะแล้วก็มีกระเทียมสามกลีบประมาณนี้นะคะ ที่เราจะแกง เครื่องที่เราตำก็มีประมาณนี้ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะอันนี้แม่เนียมต้มน้ำไว้แล้ว เครื่องแกงละลายลงไปค่ะเครื่องแกงละลายลงไป นี่นะคะ ลงไปในน้ำร้อนนะคะใช้ไฟกลางนะคะใช้ไฟกลาง ประมาณนี้ค่ะ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงน้ำได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี หนึ่งทัพพีค่ะ น้ำปลานะคะน้ำปลา น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้ผงชูรสนะคะผงชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ ใช้ผงชูรสค่ะ เอาปลาทูลงไปค่ะ ปลาทูนึ่งนะคะปลาทูนึ่ง เอาหัวมันลงไปด้วยน้ำซุปจะได้อร่อยอร่อยนะคะน้ำแกงจะได้อร่อยอร่อย แม่เนียมใช้ใบกะเพรานะคะตอนสุดท้าย มันก็จะหอมแตกต่างจากใบ แมงลัก นะคะลองทำดู ลองทำดูนะคะ แล้วก็ชิมค่ะชิมน้ำแกงขาดเหลืออะไรเราก็เติมได้นะคะ เอาปลาร้าอีกสักครึ่ง ครึ่งทัพพีนะคะ เท่ากับหม้อแกงนี้น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีครึ่งนะคะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะชูรส หนึ่งช้อนชานะคะ เท่านี้ค่ะ ให้น้ำเดือด อีกรอบนึงนะคะ พอเราใส่ปลาทูลงไปต้องให้น้ำเดือดอีกรอบนึง ใส่ปลาทูเป็นชิ้นๆเลยนะคะ เป็นชิ้นๆเลยแกะก้างให้ดีนะคะ อย่าให้มีก้างเดี๋ยวมันจะติดคอนะคะ แล้วก็ เอาสายบัวเราลงไปเลย สายบัวซื้อมาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาด ก่อนที่เราจะมาประกอบอาหารนะคะ สายบัวลงไปเลย ง่ายๆ สายบัวนี่เป็นผักปลอดสารนะคะ กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะ เอามาแกงก็อร่อย แกงกะทิก็ได้นะคะ สายบัวเนี่ย แต่วันนี้แม่เนียมแกงสไตล์อีสานนะคะ แกงใส่น้ำปลาร้า สายบัว สายบัว เจียมเนื้อเจียมตัวขันหมากจะมา สายบัว ใครอยากได้สายบัวนิ่ม ก็ต้มโดยประมาณ แกงโดยประมาณนะคะ แต่แม่เนียมเอากลางๆ เอากรุบกรุบหน่อย เลือกได้ตามใจชอบเลย เจ้านิ่มน้อยนิ่มมากของสายบัวนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ลองแกงดูนะคะ ลองแกงดูง่ายๆ สายบัวสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ สุกไม่ยากหรอกค่ะ โดนความร้อนมันก็นิ่มแล้ว สายบัวนะคะ ปิดไฟค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใบมะกรูดด้วย สองสาม ใบนะคะ คนซะหน่อยนึง ให้มันหอมใบกะเพรา นี่ มันจะได้คนละรสชาติกับใบแมงลักนะคะ ใครจะใส่ใบแมงลักก็ได้ แต่แม่เนียมใส่ใบกะเพรา กับใบโหระพา เอ้ย กับใบมะกรูดฉีกนะคะ สองใบ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ตักเสิร์ฟเลย ตักเสิร์ฟเลย สายบัว ตักเสิร์ฟเลย เนื้อปลาทูขึ้นมา เนื้อปลาทูหัวปลาทู ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ไงคะ ง่ายๆ สไตล์แม่เนียม ได้แล้วค่ะ แกงสายบัวใส่ปลาทู โอเคนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ